สวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูสุมาศคำมุก จะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่อง การอ่านจับใจความสำคัญ ซึ่งการอ่านจับใจความสำคัญ เป็นการอ่านที่มุ่งค้นหาสาระสำคัญ หรือใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านนะคะ ตามคุณครูมาเลยค่ะ ก่อนอื่น เรามารู้หลักการอ่านจับใจความสำคัญกันก่อนนะคะ มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 อ่านตลอดทั้งเรื่อง เพื่อให้รู้ว่าเรื่องที่อ่านเป็นเรื่องอะไร จุดใดเป็นจุดสำคัญของเรื่อง ข้อที่ 2 นักเรียนต้องอ่านให้ละเอียด เพื่อทำความเข้าใจเรื่องราว ข้อที่ 3 ตั้งคำถามและตอบคำถาม เรื่องที่อ่าน ว่า ใคร ทำอะไร ทำที่ไหน ทำเมื่อไร ทำอย่างไร เสร็จแล้วเรียบเรียงคำตอบที่ได้ หรือเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ ค่ะ เมื่อเราทราบหลักการอ่านจับใจความสำคัญแล้ว เราก็จะมาอ่านเรื่องวาฬพ่นน้ำพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนทุกคนคงจะพร้อมแล้ว มาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ดังนั้นจึงมีปอดแทนเหงือกสำหรับหายใจใต้น้ำ ต้องโผล่ออกมาหายใจทุกๆ 20 นาที จมูกของวาฬอยู่บนส่วนหัว เพื่อความสะดวกในการสูดอากาศ เมื่อโผล่บนผิวน้ำ ขณะที่วาฬโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำ จะมีน้ำพุ่งออกมาเป็นฝอย คล้ายน้ำพุ อันที่จริง วาฬไม่ได้พ่นน้ำ แต่ลมหายใจมีไอน้ำอยู่ด้วย เมื่อไอน้ำกระทบกับความเย็นของอากาศบริเวณนั้น จึงรวมกันเป็นหยดน้ำเล็กๆ พุ่งออกมาเป็นฝอย คล้ายน้ำพุ ค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้ว เรามาตอบคำถามจากเรื่องวาฬพ่นน้ำกันนะคะ คำถามข้อที่ 1 วาฬเป็นสัตว์ชนิดใด ข้อที่ 2 จมูกของวาฬอยู่ที่ใด ข้อที่ 3 ทำไมวาฬจึงพ่นน้ำได้ นักเรียนเขียนตอบลงในสมุดนะคะ ค่ะ นักเรียนคงจะเข้าใจในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญกันแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย